สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้น้องนิวกำลังพาเพื่อนๆมาชมอะไรคะ
บ่อปลา
บ่อปลาของน้องนิวนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราเลี้ยงกบไว้ค่ะ
อ๋อเลี้ยงกบนะคะ
มันติดแล้ว
มันติดแล้วนะคะ โคลนค่ะ
คนติด
อ๋อ
นั่นแหละค่ะที่จะได้เป็นแผลค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
พูดเล่นค่ะ
พูดเล่นค่ะ ยังไม่ได้เป็นแผลนะคะ
เป็นแผลค่ะ
เป็นเหรอคะ
เป็นแผลเพราะ ที่
โอ้ยฟินน่ะฟินน่ะ
มันอยู่ในบ่อขี้
ในบอกคี
มันอยู่ในบ่อขี้เลย อยู่ในบ่อขี้ ขี้อะไรขี้ปลา
<laughs> ในปลาของน้องนิวค่ะ
มันคือกบ
มันคือกบค่ะ
เอ้ยมันกัดเท้าใหญ่เลยอ่ะ
เอ้ย จริงอ่ะ
อืม มันดูหมาอาหารเหรออาหารเหรอ
อืม
ถ้าเดี๋ยวมันนี่มันจะหนีเรา
อ๋อ
จะหนีเรา
มันจะนี่เล่าเหรอ น้องนิวรู้ไหมตอนป้าเจงเรียนนั้นคุณครูเคยเล่าให้ฟังว่า เขาเอาลูกอ๊อดใช่ไหมไปแกงส้ม
คือใช่ไหม
เออเขาเอาไปแล้วก็ใส่ในหม้อแกงอ่ะ แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปใช่ไหมแล้วก็พอไฟร้อนนั้นลูกอ๊อดมันก็จะข้าวไป ในปองผักบุ้งอ่ะ เราพอน้ำมันเดือดใช่ไหมมันก็จะสุกอยู่ในนั้นเลย แล้วเขาก็จะกิน กรุบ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 
มาชาตรงนี้สุด
เวีย ฟินไหมฟินไหม
อืม
น้องนิวอยากกินแกงลูกอ๊อดไหม
ไม่อยากกินไม่เคยกิน
เอาถ้าน้องอยากกินนี่เดี๋ยวป้าเจ๋งจะทดลองแกงให้กิน
โอเค
มันคงจะหวานอ่ะนะ แต่ว่าตั้งแต่สมัยโน้นจนถึงป้าเจ๋งอายุเท่านี้ป้าเจ๋งก็ไม่เคยแกงกินนะ
น้องไม่เคยกิน
หรือว่าเราทดลองสักวัน
อืมก็ได้ เดี๋ยวน้องจับลูกโอ๊ตก่อนยังไม่ได้สัก พูดไม่พอเลย
เออ
มาเรียนกอล์ฟหรอก